อันนี้แม่เอ้ยแม่ขอเสนอเรื่องเลี้ยงก่อนแต่เข้าก่อนแต่เข้าตอนอดีตเบื้องสิเลี้ยงพื้นต่อนิทาน เอ้ย มาข้ามานุบท่านแต่เข้าก่อนปังปฐมตัวกระผมขอสมมุติใส่น้ำไปตามเขา และสมมุติเอาผมนี้ ตีต่างให้เป็นสื่อคือมาข้ามานุบเท่าแต่เข้าครั้งเมื่อสมัย อันว่าในนครแช่นแดนทินดินนครนี้แล้วภาษากรสุขสำราญซื่นบานเสมอล้วน พระราชาทรงทำถวนสมควรเพิ่นตั้งเทียง ปกของเมืองไผ่บ่ห่อนสงครามขอนบ่ใครมี มาข้ามานุบนี้เป็นไผ่ภาษากร ราษฎรคือคนเฮาเผ่าพงพันเสือ แต่มีเมียเทียมข้างสาวงามเอ้ย นับได้สี่อัจจลาคมมีบอกบ้านสถานท้องถิ่นเนา มาข้ามานพเจ้าเป็นผู้มีใจดีศีลธรรมมีบ่ก่อกรรมกระทำหาย ได้เมียหลายบ่เคยยุ่งหุงแกงต้มจีคนใจดีปันลูกน้ำทำมันบ่หวั่นไหว เปรียบเตเมกะว่าได้ใจเป็นห่วงแต่ทำบุญเมตตาคุณกรุณามุทิตาบ่วางได้คอยฟังไปเด้อเจ้าหมอลำเฮาสิได้แอวลำหมดคืนจังสิแล้วสถาเท่า ให้คอยฟัง ให้คอยฟัง เอ้ย น้อง
พวกเขานี่ก็เป็นลูกน้องของมัคคมานพปันนี้มัคคมานพบ่ทันได้มาปรึกษาหารือเสียวเอ้ยเสียวอยู่บ่
เออแม่นหยังเนาะ
เป็นยังไงเพิ่นมาแล้ววะ
โอ้โหเป็นจังไดหมู่พวก
ยังว่านี่แหล้ว
โอ้ยอยู่ดีสบายครบหน้าครบตากัน32คนนั่นล่ะก็นาย
มื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังกันดีหรือสิทำแบบใดสิเฮ็ดประโยชน์ให้พวกพี่น้องชาวบ้านอัจฉรคามเฮาจังใด
ว่าแล้วตานายพ่อเป็นแล้วก็นาย
มื้อนี้ต้องไปปัดโต๊ะปัดตังไปตักน้ำตักในเพื่อว่าคนเดินทางมาสิได้กินเฮาก็สิได้บุญได้กุศลไป
แม่นไปเฮา
ไป
บัดนี้โจบดบันย่อก่อนซ่อนทรงผมปงนัดลูกคู่นี่คือสู่พ่อพระอินทร์ขอรวบรัดตัดตอนย้อนกล่าวถึงชาวบ้านอจารคาม ซึ่งมีสาวสวยถึงสี่พนาง คือสุสดาสุธมาสุจิตตาสุนันทา